ก็มาลงมือ ปรุงกันเลยเนาะ นี่คือปลาร้าที่เราสับไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ทุกอย่างสับละเอียดหมด พริกป่น อันนี้ข่ากับใบมะกรูด แล้วก็ที่พิเศษเราจะใส่เนื้อปลาลงไปด้วยเนาะ อันนี้หอม กระเทียมสับ ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะก่อนเนาะ เทหอมลงไปเลย หอมนี่มันจะสุกช้ากว่ากระเทียม เราจะทำแบบแบบสุกเนาะ ลงไปเลย หอมมากๆเลย จะทำแบบสุกเนาะ ทำปลาร้าสับ แบบสุก จะได้เก็บไว้กินได้นานๆด้วยแหละ โอเค เดี๋ยว ก่อนอื่นเราก็ต้องมา คั่วหอมกับกระเทียมให้มันหอมก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมาใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไป โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนที่มันเสร็จเนาะ